เพิ่นมาสองถุงนำกัน
สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะมื้อนี้มาวัด
เอ้า
มื้อนี้มาวัด
ลืมแนมเบิ่ง <laughs> นางยักษ์น้อยข่อยตัวนี้
ทางช่องทางช่องหมิวรัชฎาพรลำเพลินโชว์ <laughs> มาวัดอยู่บ้านนะคะ มาเฮ็ดบุญนะคะ นี่
เอาบุญนำกันเด้อ
<laughs> ใครอยากดูตัวเองไปดูในช่อง YouTube นะคะ
เข้าด้วยเข้าด้วย
เข้าด้วยนี่ คุณยายนะคะ คุณยาย
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ละนมหน้าขาวๆเด้อ
<laughs> อัน คุณยายพากันมาวัดนะคะอ่ะพี่โอ
มีดอยู่ใกล้ๆเจ้าของย่างไปลักน้ำมู
เออ
บรรยากาศเป็นนั่น
พุ่นเลยเด้อ
มันบ่เปิดไฟเนาะก็บ่ถึงว่า
มันเป็นยังแน่นะคะเพราะว่าเตรียม
ทายเบิ่งโลดอาหารเฮา
ฝีมือฝีมือว่าซั่นฝีมืออั่นอีหมิวเด้อแกงหน่อไม้
ลืม
แซ่บ
แต่จะไปเอา
นางยักษ์น้อยบ้านนี่มีงานเข้า
เอาหยังจ้า
หอมห่วยๆอยู่ผู้ใดบ่กินผักแต่แยงนาง
ถ้าข้าวมันหลายอยู่ได้อล่ะอยู่
เออนางยักษ์น้อย
จ้า
นี่น่ะ
บ้านนี่มีงานหมอลำบ่
มันบ่ยังยังบ่เอาขึ้นซื่อ
บ่ได้มาบ้าน
วงเปิด
ๆจ้า เพราะว่ามันยังไม่เสร็จ
อ๋อ
วงวงเปิดเดือนตุลาจ้ะ
พี่มันเต็มอยู่พี่
มาหน้าน้อยได้ไปอยู่วงน้ำหนูบ่
ผู้ใดคะ
มานามานาใช่
แมนค่ะมานางก็อยู่นี่เนี่ย ฝากไปถึงมานะนะคะ มานะคือดังแท้มีหอดแม่ยกข้างพี่
แม่รัตดาอันแฟนคลับน่ะดูประจำ
อ่านอ่านไปพูดนะ เอ อ อ๋อแม่แม่นาดาเป็นแฟนคลับน้องมานะนะคะ
แมนกับคู่ไก่
นี่คู่ไก่โอ้หูจังเหรอคู่ไก่
มักคู่ไก่
เอ๊ะว่านี่น่ะ
คอมเมนต์ตลอดนะคู่ไก่
เปลี่ยนกัน
คู่ไก่น่ารักค่ะคู่ไก่น่ารัก
น่ารักคู่ไก่น่ารัก
เจ้าจะเปลี่ยนเจ้า
ไอ้น่ะไอ้นั่นยังอยู่วงอยู่บ่ไอ้คู่แฝดไอ้นั่นน่ะ
ของหวาน
บอมแบมบอกค่ะ
แนว
อุ้ยบอมแบมน่ารักมาก
หันละคนสีเกตน่ะ
ตาหักตาหักที่นี้
น้ำมันน้ำแม่คู่ไอ้
อันคู่เอบอกค่ะ
คู่เอ
จ้า
คู่เอ
บอมแบมก็ยังอยู่
เป็นคู่เอเป็นน้องฮักแม่ไอ้ย่ายของบอมแบม
เออ
ไปยับใจเพิ่นมีของฝากกินไหมตอนกัน
โอ้เออตายไป
อยู่ห้องเพิ่นก็อยู่ห้องน้ำคู่เอเด้บอมแบมน่ะ
น่านดีอันนี้แม่แม่
แม่ดูตลอดแม่เอฟ
แม่เอฟ ซี ตัวจริงเด้อนี่
ซี ตัวจริงเด้อ
เอฟ ซี ตัวจริง
ย่านี่หันแกะข่อยสิเห็นหงแกะบ่
ตัวล่อง ตัวล่องอยู่พุ่นว่าสั่นค่ะพ่อพ่อแม่แม่
เดี๋ยวบุญบุญใหญ่เฮาอัน
อันนั้นอันนั้น
อันฉลองโบสถ์นะอันพาเพิ่นมาเด้อเด้อ
จ้า โอ้
<laughs> มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อ
คุณจะร้องโบสถ์บ่ค่ะ
ฉลองโบสถ์
มามามาค่ะบ้านเจ้าของเนาะ
บุญใหญ่เด้อ
บอกวันดีเพิ่นแน่
วันวันที่เท่าใดค่ะ
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดธันวา
โอ้คือใส่ปีใหม่เลยตัวนี้ ใกล้ปีใหม่เลยตัวนี้ประมาณยี่สิบหก
ตาเป็นหนึ่ง
เจ็ด
อันนี้ อันนี้ อันเดียวกัน อันนี้
แต่นี่
อันอันนี้
มีดมันบ่ค่อยเข้าเด้แม่
อันเดียวกันอยู่บ่อันเดียวกัน
อันนี้เอาเปลือกออกบ่
อันเดียวกันนี่ตัวนี้
บ่ออกมันก็จะบ่เละ
เอาแบบนั้นแล้วลูก
เนาะจ้ะ
แบบนั้นละ
นี่อีกเพิ่นไปได้อีก
เอาบัดนี้เพิ่นคือได้อันพระเอกใหม่บ่วงสาวน้อยน่ะ
โอ้ ยังอันนี้
วงสาวน้อยบ่จ้าสาวน้อยได้พระเอกออฟสุรพงษ์
กับไอ้ออมแอมบ่
แล้วก็ได้เบิดอยู่
ออมแอมจ้า
ใส่ไหมให้
ออมแอมแล้วล่ะหุ่นดีคักแน่เนาะ
โอ้
อุ้ยหุ่นดีมาก
สะอ่อน
แกะอยู่ปานใดมึงก็ใส่กูเนาะว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูเฮ็ดเอง
สะอ่อนแล้วฟ้อน บัดนี้เพิ่นน่ะ เลิกกันกับแฟนเก่าเพิ่นเนาะ
จ้า
ลูกสาวเพิ่นน่ะน่าฮักน่าฮัก
งาน
บ้านเพิ่นก็สวยสวยได้บ้านเพิ่นอยู่ในเฮ็ดเป็นรีสอร์ท
มา
งาม
เอฟซีตัว
แม่นติดตามตลอด
เอฟซีตัวจริง
ตอนเราลดความหั่งไห้น้ำเล่าตัว
อ่า
บอมแบบบอมแมน
อุ้ยแสดงว่าแม่ติดติดตามนานแล้ว
ติดตามตลอดแต่เริ่มสาวหน่อย
ติดตามสาวหน่อยแสดงว่า เอฟซีสาวหน่อย
ตั้งแต่มานะเข้าไปออบอันไออันนั้นร่องอันนั้นไม่ไม่
มานากับนารักจ้ะอยู่กับเล่นกับมานาค่ะล่ะนี่ค่ะ
อันมีคนอิสาหลายตัวอันกระเด็นออกไปเบิดละว่าบักอันอันนั้นมันกระเด็นออกไปหลายแล้วมันอิจฉาเขา
อืม
ที่อยู่น้ำกันที่เป็นไอ้ทีมป่าลูกคอกน่ะ
จ้า
นั่นมันรอได้บ่นั่นบ่อีหยังบ่ซื้อมันอิจฉาเหรออิจฉาหมู่แต่ว่ามันก็ไปบ่รอด
อืม
มันน่ะมันคนบ่ได้หนังสือเด้แต่บางคนน่ะเว้าให้มันไปทั่วที่ปีแตนมันสู้จนได้บ้านได้ซองเนาะอีสวนมันบ่ได้หนังสือ
แต่ว่าหักหมอลำนี่บ่ได้หนังสือแต่ว่าจำเก่งเก่งเด้
มันจำเก่งเก่ง
โอ้ยคนคนที่บ่ได้หนังสือน่ะความจำดีแท้
มันมันมันเข้าไปออดิชั่นพร้อมกันกับอุ๋งอิงนี่
แต่ว่าหนูคือเป็นจั่งซั้นแม่อ้วน
อัน อุ๋งอิงไปฮับเอาเลยกับพ่อโจไปเอาอยู่เฮือนมันหุ่นอยู่บ้านผา
ความจำก็บ่ได้หนังสือก็บ่ได้
ไผว่าบ่ได้
สวรรค์
เออ
พายจนนะ
ตั้งแต่อยู่ตูบพุ่นน่ะ
ไปโรงเรียนก็ได้
หนูน่ะบ่ได้ทั้งสองอย่างเลยเด้อนี่แม่อ้วน
อันตอนนั้น
คือพ่อใหญ่น้อยว่าผู้ใดว่าลูกข่อยบ่ได้หนังสือแล้วว่าพายจนหนัก
พ่อโจเพิ่นอยากเข้าห้องน้ำเนาะห้องน้ำเพิ่นเปิดเอาสังกะสีปิดไว้โอ้นี่ตนพ่อโจเลยได้เข้าห้องน้ำนั่น
พ่อโจช่วงนี้พ่อโจยากกับการค่ายอ้อค่ะ
เออฮอดแปดสิบล้านไป
หอดละค่ะ
เออนั่นเลย
แปดสิบร้อยล้านแล้ว
ดูตลอดดูดูทอดว่าดูอันนั้นล่ะไปอัน
ไปเบิงไปไปเบิงไป
โอ้ยจะสิเอาเวลาไหนไปเบิ่งมันมีรถพาไปมาขาข้ามตะกร้าให้วันทาเขาเจ้าไปเบิ่งบึ้นบึ้นน่ะบ่ได้ไปน้ำเขาเจ้า
เบิ่งแต่อยู่ในโทรศัพท์หั้นแหละ
อันเขาอัน บ่รู้ว่าเพิ่นสิมีโปรบ่ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เพื่ออยาก อั่น เหมาโรงหนังคายอ้อให้ผู้เฒ่าทางพี้เบิ่งเนาะค่ะ
โอ้ยมาไว้เบิ่งเลย
เบิ่งฟรีจั่งซี้นะ อั่น บึงกาฬนั่นยังบ่มีเนาะ บึงกาฬ แต่ว่า เอฟ ซี สาวน้อยอยู่บึงกาฬก็หลายหลาย
อย่าเอานะเอาใส่นี้ไว้เลย
เออเอาไว้นี่แหละค่อย
อือฮึ
แต่ว่า
เออไปล้างแม่ยาย
บ้านตุเรามันไกลโรงหนังเนาะจ้ะ
ไปล้างกินโลด
แม่นแต่ว่าอยู่คำตะกร้าก็บ่ถือกับว่าไก่ดอกแต่ว่ามันบ่มีอันรถพาไป
ไกลโรงหนัง
ไปบรรทาทั้งเครือเขาเจ้าไปเบิ่งอยู่
อืม
ใส่
บรรยากาศมาวัดจ้ะ อันนี้เราต้องเรียงเป็นสองบ่
อีหลาไปอันทายน้ำหลุมลูกนิมิตก็เพิ่นพ่นไว้น่ะ
เขาเรียกจมูก
ทายให้เบิ่งว่าวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ไอ้เนาะ
คุณยายอันนี้แบ่งไว้เพลไหมหรือว่า
ยี่สิบแปด เอาแบ่งไว้มืออื่นจ้ะเข้าตู้เย็นไว้
บ่มีเพลแต่ว่าเอาไปเข้าตู้เย็นไว้มื้ออื่นก็ได้
จ้ามันหลายโพด
เพราะว่าบ่ได้ตกบาทพอแล้วลูกซ้ำน่ะไว้มืออื่น
จ้า
เพราะว่าอยู่นี่บ่มีเพล
โอ้ เพิ่นเพิ่นจัดเพล
ฉันข้าวครั้งเดียว
ฉันข้าวมื้อเดียว
บ่คือวัดบ้านสามแยกได้บ่คือวัดเทพนิมิตได้อันนี้เป็น
เออ
เอ
เพลอันนี้เพิ่นบ่เพล
อบ่ต้องไปเปรียบกับพระเจ้ามันไก่
ถ้าประโยชน์คนนี้ใจ
ล้างถ้วยบ่ทันแล้ว
อยากได้ผู้บ่าวเกะแกะเม็ดแก้วมังกรให้กิน
แม่หลวงหลวง
เจ้าไปเจ้าไปวัดพุ่นเลย
<laughs>
รู้ตนผู้สิได้แกะ
เออเพราะว่าหนูอยู่ใกล้นี่
สเปคชอบคนแกะเมล็ดแก้วมังกรให้กิน
ย่างย่องออกวัดกันลงไป
เสละมี
มันบ่หลายไหม
เฮือนเจ้าของรถ
สร้างนั่นมาดู
ไปซอยทางนั้นของแอน
บอก
จ้ะ
นั่นบ่
บอกพ่อพ่อแม่แม่
อันนี้บะแมว
เอฟ ซี ค่ะว่า อั่น
อยู่ถ้าบ่แม่นอันนั้นเออเออนั่นล่ะ
คุบ
อืม
คุบมานึ่งมาตือไปโอ้
กลางโค้ง
อืม <laughs>
สภาพตอนนี้คือ
ตาดี
ยังบ่ได้พักค่ะ อั่น มาฮอด เฮ็ดแนวกินก่อน
ไปท่ายท่ายเอาอันอันนั้นน่ะทั้งโบสถ์ทั้งอันหลุมมันนั่นเด้อ
เฮ็ดอั่น
อันเบิ่งอันเบิ่งเพิ่นอัน
ส่วนเพิ่นมาอันเฮ็ดบุญนำเฮาแหน่
อันทายว่าซั่นบ่ทันพอ
จ้า
สิได้นั่นตัดไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวมันเบิ่งบ่คักบ่ได้เห็นว่าบ่ได้เบิ่ง
หมิวบ่ อัน อันนี้
เบิ่งได้หน่อยๆเพิ่นก็ตัดไปแล้วเนาะซั่น
อันไลฟ์สดบ่หรือว่าวิดีโอ
แม่น ได้วิดีโอ
อ๋อ วิดีโอ ยังบ่ทันแล้ว เบิ่งบ่ทันจุใจบ่ค่ะ
อืมตัดไปแล้ว
<laughs>
คนต้องฟังไปแล้ว เฮ็ดให้พ่อ
อั่นฝากช่องนี้แหน่เด้อค่ะ อั่น พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อั่น ลางเทื่อเพิ่นคิดนำมื้อใด อั่น บ่ได้ลงคลิปลงหยังก็ถามหาลูก หมิวอยู่จั่งใดน้อ หมิวเฮ็ดหยังอยู่น้อ เพิ่นว่า ลางมื้อก็ไลฟ์สด อั่น คันมาเรือนก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็ไลฟ์สด
อันตอนอันอันร้องอันเพลงน้ำอันตอนอันย้ายอันไอ้ไอ้ไอ้จริงไอ้หยังก็ละอันที่ตายน่ะเนาะวงนกน้อยน่ะแม่
อ๋อแม่จักจั่นบ่คะ
แม่อัน จักรจันทร์ดาวไพ่น่ะตัวร้องน่ะ น้ำตาออกน้ำนี่เลยไอ้น้ำผัวเรากับปานน่ะ
ได้ไปพี่
ยัง
แม่ต้องแช่น้ำบ่
เจ้ากับหนูกับพ่อปันกันเด้อ
อะไร
ไป
ตานะ
แช่น้ำ
ละเศร้ามั่ว
ล่างเลยเด้
เกลือบ่
ซื่อเด้
ล้างแล้วบ่
อืมโอ๊บมันล่างล่ะ
ตาหนูกับพ่อได้คือกันใด
อายุยังบ่ทันได้ฮอดห้าสิบดอกแต่ว่า
บ่ล้างแล้วแต่ว่าบ่ให้มันดำ
มันบ่เห็น
ใส่น้ำเกลือ
อัน
เศร้าปีกเศร้าม่วง
อันนี้พอแล้วก็ได้
ปาดแล้วค่ะ
เอาใส่ลูกใส่นักแนวเฮ็ดนักแนวเขาบ่ยากเพิ่นก็บ่ยาก
<laughs>
เฮาน่ะเว้านำเฮาเฮาผู้มักง่ายนะ
ครับค่ะ
อ่าอันนี้ถ่าย
รัก
บรรยากาศพี่โอบเดินไปถ่ายบรรยากาศ
เอานั่นน่ะคือเห็นแต่ขึ้นหอดประจำการ เอา พ่อใหญ่เป่านะเขาเวลาห้ามื้อ บอก
ยังหัวซัก
โอ้ยเนาะ บ่ได้สร้างหยังล่ะติ
พนักงานถ่ายคลิปกันจนได้บอกหนูได้เฮ็ดจังใดแน่
บ่อยู่ได้เช่าเลยสะดอกประชุมอีกแล้วสะดอก
พนักงานถ่ายคลิปกันจนได้บอกไปเฮ็ดหยังแหน่
<laughs>
แม่อ้วนเล่น YouTube เป็นอยู่บ่แม่อ้วน
นั่งโตโยง
เลี้ยว
โตโยงน่ะ
เลี้ยวโอ้เลี้ยว
โอ้
เอาเห็นในเราเบิ่ง
เอากับข้าว
ดีนะ
อันอันคนไลน์
คุณเลี้ยวไปทางไหนสัก
ช่วยบ่ได้
ส่งอันอันอัน ที่น่าจังลา
ค่ะ
เขาเขาเจ้าเขาน่ะ ต้องหลาย
ไอ้ด่วน เอฟ ซี สาวน้อย
แป๊กคนไป
ตาเขาร้องเพลงลงจังซี่นะ
คือเอาอันมันเบาอันมันหนักไม่ใช่เจ้าของหวาน
คันมันมีเวลา
อันนี้บรรยากาศรอบๆวัดเด้อจ้ะ บรรยากาศรอบๆวัดนะคะ
มีคนมีคนมาติดต่อเรื่องจัดงาน แบบว่าจัดงานเอาหมอลำวงใหญ่ๆมาล่ะค่ะ
บ่มี
บ่มี
มีแต่อัน
ที่จริงคันบางหมู่บ้านเขาจังสิแม่จ้า บางบางหมู่บ้านวงวงใหญ่ที่ว่ามีมีคนมา
บ่มี
มี มันสิมีซุมจัดงานไหมค่ะเขาสิมารับผิดชอบแต่ว่าเขาสิมาเก็บบัตรเอา แล้วเขาก็สิอาศัยงานเฮาอะนะเอาดึงคนเขามาเบิ่งหมอลำจังซี้
บ่มีบ่มี บ่มี
แบบว่าไผสิไปเบิ่งหมอลำสมมุติสาวน้อยมาจั่งซี้เพิ่นก็ขายบัตร
โอ้
ขายบัตร
ก็เป็นตา
เออดีเด้อล่ะก็
มีหนูดี
ซัก กระเทียนซักชวนคนมาเนาะ
แต่ส่วนต่างเขาก็อาจจะช่วยจังซี้นะ
สักส่วนวงอัน
เออ
ไอ้ของไอ้
สาวน้อยหนึ่งนี่น่าจะเต็มเบิดแล้วเหลือแต่ลำเพลินโชว์ล่ะยังบ่เต็ม
แม่น เออมิวมิวก็พิจารณาแหน่ซอยงานเพิ่นพร้อม
พี่อบครบหรือยัง กัพิจารณาอยู่ค่ะหนูก็อันใดพอซอยวัดใดเนาะค่ะหนูก็